สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระนะครับ วันนี้มีเรือนหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวตะพาบน้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงนาฬิกาดำน้ำที่เป็นตัววินเทจที่ได้รับความนิยมนะครับ ในคอนาฬิกาของ Seiko ทั่วโลกเนี่ย คงหนีไม่พ้นตัวนี้นะครับ ตัว Seiko 6105-8110 ซึ่งเจ้าตะพาบตัวนี้นะฮะ คนไทยเรียกว่าเจ้าตะพาบตัวแสบ ซึ่งเจ้าตะพาบตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมาตอนปี 1970 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวตะพาบตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้จักของแฟนๆ Seiko ทั่วโลกนะฮะ จากภาพยนตร์เรื่อง Apocalypse Now นะครับ ที่นำแสดง โดยมาร์ตินชีนที่รับบทเป็น Captain Willard นะครับ ซึ่ง กัปตันท่านนี้สวมใส่นาฬิกาบนข้อมือนะในสงครามเวียดนามนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะฉายในปี 1979 ซึ่งก็ถือว่าดังนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ที่มันดังจริงๆนะครับ มาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ Naomi ยูเอมุระนะครับ เธอสวมใส่รุ่น 6105 ซึ่งเป็นหน้าปัดดำเหมือนตรงนี้ที่ผมบอกกันนะครับ เดินทางด้วยสุนัขลากเลื่อนนะฮะบนทวีปแอนตาร์กติกนะครับ ตามลำพังในปี 1974 ถึง 1976 ซึ่งเธอสวมใส่ 6105 รุ่นนี้ท่ามกลางหิมะเย็นเยือกนะครับ บนขั้วโลกเหนือเลยถึง 18 เดือน รวมระยะทางประมาณ 12,000 กิโลเมตร ซึ่งไอ้เจ้าตะพาบตัวนี้นะครับ 6105 นะก็ยังคงทำงานเป็นปกตินะครับ จนกระทั่ง ในตัวนี้ก็มีการทำ reissue ครั้งแรกนะครับ ที่งาน Baselworld 2019 นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ เป็นรหัส SBDX 031 นะครับ แล้วรหัสตลาดโลกก็คือ SLA 033 ซึ่งเป็นหน้าปัดดำนะครับ แล้วก็บนสายยางวัฟเฟิลโดยผลิตออกมาเนี่ยเป็น Limited Edition ประมาณ 2,500 เหรียญนะกับ caliber ที่ 8L35 ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องที่สุดยอดของทาง Seiko แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยSLA 033 ที่ทำบนตลาดโลกเนี่ยนะครับ มันมีราคานะครับสูง นะครับถึง 450,000 เยน ซึ่ง ตัว SLA 033 เนี่ยมีการขัดแต่งตัวเรือนที่ใช้กรรมวิธีคือเรียกว่าสารัสึนะครับ โดยขัดให้ตัวเรือนเนี่ยมีความสวยงาม โดยที่ว่า ตัว SLA 033 เนี่ยประกอบด้วยมือในชิซุกิอุชิ Watch Studio นะครับ ที่ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น ประกอบกับตัวเครื่อง 8L35 นะครับทำให้ราคามันถึงสูงขนาดนั้น จนทำให้แฟนๆ Seiko ทั่วโลกนะครับ เรียกร้องว่าอยากได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ว่า มีเครื่องที่ย่อมเยาลงมาทำให้ราคามันออกมาได้ต่ำมา จนปีนี้ครับทาง Seiko ก็ออกมาเป็น 2 รุ่นนะครับ รุ่นใหม่ก็คือ SBDC 109 นะครับ หรือรหัส ทางตลาดโลกคือ SPB151 อันนี้เป็นหน้าดำแล้วก็เป็นสายสแตนเลสนะครับ กับ SBDC 111 นะครับ หรือคนไทยเรียกว่า SBDC ตอง 1 นะครับ หรือตลาดโลกก็คือตัว SPB153 หน้าเขียวสายยางตัวนี้แหละครับ ที่เราจะมาวันนี้จะมาขอพูดกันนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนที่สั่งตัวนี้มานะครับ จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษสีพิเศษคือสีเขียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ 42.65 มิลลิเมตรนะครับความหนาอยู่ที่ 13.15 นะครับ สังเกตนะครับตัวหน้าปัดนะจะเป็นสีเขียวพร้อมกับตัว bezel นะครับ bezel ก็คือเป็น สีเขียวเหมือนกัน ซึ่งเป็นสีเขียวคล้ายๆเหมือนสีเขียว olive เขาเรียก olive green นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยออกจะคล้ายๆเหมือน sun ray นิดๆนะครับ สะท้อนแสงเงางามนิดนึงนะฮะลองดูนะฮะจังสะท้อนแสงแล้วก็ ตัว กระจกนะครับด้านบนนะครับ ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น sapphire นะครับ มีการทำ chamfer นะครับ สังเกตดูที่ตรงขอบนะครับทำ chamfer ไว้ แต่ทีเนี้ยในส่วนตัวผมมองว่าการทำกระจกแบบ chamfer ตรงขอบนะครับ ทำมุมนะครับ ตรงเนี้ยทำให้ หน้าปัดดูเล็กลงไปนิดนึง แต่ว่า เมื่อตกกระทบกับแสงแล้วนะครับ จะมีการ เล่นแสงระดับหนึ่งนะครับ สังเกตได้แล้วก็จะมีการสะท้อนของขอบของตัวนี้นะครับ จากตัวขอบของตัว chapter ring ซึ่ง chapter ring เนี่ย ด้านในนะครับ จะ ลักษณะเป็นเรียบๆเลยนะครับ แต่ว่าตัว พื้นของตัวหน้าปัดสีเขียวเนี่ยจะมีการสกรีนตัว แต่ละนาทีไว้ที่ขีดขีดเลยนะครับ เห็นนะฮะแล้วก็ตัว หลัก marker ต่างๆ หลักชั่วโมงก็เป็นสีเงินพร้อม lumibrite นะครับ รวมถึงเข็มสั้น เข็มยาวนะครับ ก็เป็นสีเงินพร้อม lumibrite แต่ที่พิเศษก็คือตัว เข็มวินาทีนะครับ ซึ่งเขายังคงสไตล์ของตัว 6105 ในอดีต ซึ่ง ที่ปลายเข็มตรงนี้นะครับจะแหลมๆ แต่ว่าจะมีจุด marker สีแดงๆ จุดนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ซึ่งจะไปเหมือนตัว 6105 8110 ในอดีตนะครับตอนปี 1970 แล้วส่วนของตัวขอบที่ผมบอกว่า หน้าปัดนะครับไอ้ตรงกระจกเนี่ย คริสตัล sapphire นะครับมีการทำ chamfer ก็ไปเหมือนตัว 6105 ในอดีตเลยที่ทำมาเพิ่งเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะ ทำให้เหมือนตัวต้นแบบมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนตัวเรือนที่ผมบอกนะครับที่บอกว่าเป็น stainless steel ตัวนี้มีการเคลือบ dry shield มาดูจากป้ายนะครับมี dry shield คือกันรอยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Seiko เลยนะแล้วก็มาดูที่ตัว ด้านนอกไอ้ด้านของตัวเรือนนะครับ จะมีการขัดลักษณะเป็น hair brush นะครับเป็นลายๆเนี่ยนะครับเหมือนลายเส้นผมนะครับ แล้วก็โค้งมาเนี่ยรับมาเนี่ยตัวนี้จะมีตัว body จะมีตัว crown guard นะครับตัวนี้ crown guard เนี่ยซึ่งปกป้องเม็ดมะยมเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งเม็ดมะยมเนี่ยอยู่ที่ ตำแหน่งคือ 4 นาฬิกา แต่ว่าตัววันที่นะครับอยู่ที่3นาฬิกาพร้อมกับจานวันที่นะครับเป็นพื้นสีขาวๆนะฮะแล้วก็ตัววันที่นะครับเป็นตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นสีดำทำให้เราอ่าน หน้าปัดได้วันที่ได้ชัดเจนนะครับ พร้อมกับตัวที่หน้าปัดเนี่ยก็จะมีโลโก้ของตัว Prospex นะครับเห็นไหมครับมี Prospex อยู่นะแล้วก็เขียนคำว่า Automatic Diver 200 เมตร ซึ่งหมายความว่าตัวนี้สามารถดำน้ำลึกได้ถึง 200 เมตรนะครับ ส่วนตัวเม็ดมะยมนี้นะครับที่กลับมาพูดนิดหนึ่งเม็ดมะยมเนี่ยเป็นลักษณะเป็น screw down crown ลงไปเห็นไหมหมุนนี้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้เป็น 6R35 นะครับ ซึ่งสามารถ hack เข็มวินาทีได้ เราดูหน้าผม hack ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับพอดึงมาสุดปุ๊บเนี่ยเข็มวินาทีจะหยุดละ นะฮะจะหยุดเดินละ ซึ่งสามารถทำให้เราสามารถตั้งเวลาได้แม่นยำขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถขัน screw down ลงไปนะครับ เพื่อขันกันน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวขอบ bezel นะครับที่บอกนะฮะเป็นสีเขียวนะรับกับหน้าปัดเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยสามารถหมุนได้ทิศทางเดียวนะครับ สังเกตนะฮะงานค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวคลิกเนี่ยนะครับทั้งหมด 120 คลิกนะครับ อยากให้ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ งานถือว่าดีจริง ๆ นะครับ โอเค แล้วก็กลับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ฝาหลังแบบ case back แบบทึบนะครับ แล้วก็ขันเกลียวไปให้แน่นนะครับ ตรงกลางก็จะมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ของตัวลายคลื่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วของทาง Seiko นะฮะ ด้านบนก็จะมีเขียนคำว่า Seiko นะครับ เห็นไหมฮะ Seiko นะครับ ด้านล่างก็จะมีบอกเป็นสัญลักษณ์คือ Prospex นะครับ แล้วก็พร้อมตัว เขาเรียกว่าตัว serial number ของตัวเรือนนั้นนะครับ บอกด้วยว่าตัวนี้เครื่อง 6R35 นะครับ 6R35 พร้อมกับตัวนี้ตัวบอกว่าเป็นด้านหน้าเป็น Crystal Sapphire นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มาพร้อมมาสายยาง ซึ่งสายยางตัวเนี้ยทำจากโพลียูรีเทน ซึ่งสามารถจะใส่ได้ทุกสภาวะครับ ไม่ว่าจะเปียกยังไงหรือยังไงก็คือมันจะ ไม่ถือว่าแข็ง แล้วก็ไม่กระด้างด้วย แล้วก็ผิวของตัวสายยางนี่นะครับ จากที่ดูเนี่ยเขาบอกว่าเป็น scale fish นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเกล็ดปลานะครับ ก็เท่าที่จับดูก็ถือว่านุ่มมือดีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายๆนะครับ เพื่อให้เหมือนกับยึดเกาะตรงผิวของเรา ซึ่งจับดูแล้วก็งานถือว่าใช้ได้นะครับ พร้อมกับตัว buckle นะครับของตัวทาง Seiko ให้มานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี engrave ตัว Seiko ค่อนข้างลึกเลย ถือว่างานดีนะครับ ลองดูนะครับ ในขณะที่เราเข้าที่มืดนะครับ ที่มืดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า lumibright เป็นออกเป็นสีเขียวๆนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะออกเขียวๆเลย นะก็เป็นสัญลักษณ์ของทางตัวนาฬิกาดำน้ำอยู่แล้วที่จะต้องมี lumibright ที่ค่อนข้างชัดเจนตอนที่เราดำน้ำลึกนะครับ ในส่วนรหัสตัว SBDC ตัวนี้นะครับตองหนึ่งนี่นะครับในตัวนี้ คือถ้าเป็นราคานะครับที่ตามป้ายบอกเลยนะครับอยู่ที่ 132,000 เยน นะในบ้านเราเนี่ยนะครับมันจะเป็น SPB153 นะครับซึ่งราคาในบ้านเราราคาตั้งอยู่ที่ 48,500 อันนี้อยู่ที่ ส่วนลดของแต่ละ dealer แล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยดูราคาต่ำๆนะตอนนี้นะต่ำสุดน่าจะประมาณ 30,000 กว่าบาท นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อในห้างอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับว่าจะเป็นราคาไหนที่เหมาะสม ครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ข้อมือผมก็ประมาณ 7.25 นิ้วนะครับ ซึ่งขึ้นข้อแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะฮะ ตรงตัวเรือนนะครับ สังเกตว่าตรงขาลักนะครับ ขาลักตัวนี้ จะงุ้มลงนิดนึง ซึ่งขาลักตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าขาลักนี่ประมาณ 20 มิลนะครับ ซึ่งสามารถหาสายอื่นมาใส่ได้นะครับเดี๋ยวให้ลองดูนะครับ ก็ถือว่าเงางามนะครับ buckle เนี่ยก็จะมีตัวรัดสายนะครับ เป็น stainless engrave เหมือนกัน นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยมากๆเลย ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝาก กด subscribe channel เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆ แล้วก็จะมีการแนะนำกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ